โอเค ก็เข้าสู่ paper นะครับ วันนี้ก็จะมี paper มีนานะครับ ก็เป็นประชุม Opp Day นะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป้าหมายที่เขาตั้งเนี่ยก็เติบโตประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าอันนี้อันนี้ก็เป็นไปตามคาดทุกอย่างก็น่าจะค่อนข้างโอเค แล้วก็ในส่วนของที่เป็นเอ่อโลจิสติกให้ ที ดี เอ็ม เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ ก็ตั้งเป้าประมาณพันล้าน แล้วก็ส่วนเอ่อตอนนี้ถือว่า fleet เนี่ยก็เรียกว่าเอ่อมีการมีการเอ่อ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เอ่อเจ็ดร้อยเอ่อหกร้อยเจ็ดสิบสามคันนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับ แล้วก็เอ่อตอนนี้เนี่ยตัดค่าเสื่อมไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของ ตัว รถที่มีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจากนี้ไปเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้มันจะค่อยๆลดลงนะครับ แล้วก็ใน fleet ของ ที ดี เอ็ม เนี่ยก็มีอยู่ แปดร้อย คัน ก็ถือว่าเติบโตตาม sentiment ที่ว่าจะต้องไปทำโลจิสติกตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ย ไตรมาสสี่เนี่ยในเรื่องของ margin ที่มันต่ำกว่าที่คาดที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับ มาจากการที่มีฝนตกค่อนข้างเยอะเนี่ยก็เชื่อว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มกลับมานะครับ ก็เรียกว่าเป็นภาวะปกติแล้ว อันนี้ก็น่าจะทำให้ดีขึ้นจากไตรมาสสี่ในเรื่องของ จี พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยคาดกำไรสุทธิเนี่ยเติบโต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีการแผนขยาย fleet อีกประมาณ ห้าสิบ คัน แล้วก็จะ utilize fleet ให้ fleet ที่รถที่มีเนี่ยให้ดีขึ้น ภาพรวมก็คือโดยภาพเนี่ยถือว่าธุรกิจเนี่ยยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติ แล้วก็ด้วยราคาที่มันลงมาในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำให้เราปรับ คำแนะนำนะครับจากถือเป็นซื้อนะครับ ก็ถือว่าถือว่าตัว upside เนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ ก็ยังแนะนำตัวนี้อยู่ เพราะว่าจริงๆมันเป็นตัวที่เราชอบเสมอนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ราคามันขึ้นไปแรงก็ก็เลยปรับมาเป็นถือ ตอนนี้ราคามันเริ่มปรับลงมาให้มี upside แล้วก็ยังแนะนำกลับไปเป็นซื้อเหมือนเดิมนะครับ target ที่เดิมนะครับ สองจุดห้าสอง บาท อีกตัวเป็น AU นะครับ ก็เป็น Opp Day เหมือนกันนะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ผู้บริหารคาดว่าน่าจะเติบโตประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียงกับที่เราคาดนะครับ แล้วก็การฟื้นตัวหลังโควิด บวกกับการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นเนี่ยก็เป็นประเด็นหลักเลยที่ทำให้การเติบโตกลับมาดีนะครับ AU จะมีการผลิตสินค้าใหม่ๆตามฤดูกาลมาตลอดนะครับ พวกขนมปังต่างๆที่เขาออกมาเป็นหน้าพิเศษเลยพวกนี้ถือว่าขายค่อนข้างดี แล้วก็จะทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็น โฟกัสหนึ่งของเขาที่จะเกิดไปเรื่อยๆตามฤดูกาลนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นสินค้าใหม่นะครับที่ทำได้ดี แล้วก็จำนวนสาขาตอนนี้ก็ หกสิบเอ็ด สาขานะครับ แล้วก็คาดว่าจะขยายเป็นขยายเพิ่มอีก สิบสองถึงสิบสี่ สาขาต่อปีนะครับ อันนี้ก็เน้นตามหัวเมือง แล้วก็กรุงเทพก็จะเป็นตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อย่างเยาวราชหรือว่าที่ที่นักท่องเที่ยวเยอะๆก็จะเริ่มมีการไปเปิดเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนกาแฟมิกะนะครับ ก็จะเพิ่มครอบคลุมมาเป็น สามสิบเอ็ด จังหวัดจากเดิมประมาณ ยี่สิบ กว่าจังหวัด ก็ถือว่าเป็นการขยายสาขาได้ค่อนข้างดีนั้นเนี่ยทั้งตัว AU เองทั้งมิกะก็คือเติบโตจากตรงนี้เลยนะครับ การขยายสาขา ต่างประเทศนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สอง ที่ที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะเพิ่มที่ ซี แอล เอ็ม วี นะครับ จะเริ่มที่กัมพูชาก่อนก็น่าจะเป็นไตรมาส สาม ปีนี้ นั้นโดยภาพรวมเนี่ยเราก็เชื่อว่า AU เนี่ยกำไรในปีนี้เขาสามารถที่จะเป็น New High ได้ แล้วก็ปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า ก็สามารถเติบโตเป็น New High ได้อีกนะเนี่ยก็ถือว่า AU เป็นตัวหนึ่งที่เติบโตตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวที่เติบโตนะครับยังแนะนำซื้อเป้าหมายที่ สิบสาม บาทนะครับ แล้วเราก็จะมี paper ใหญ่ paper หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ถ้าเราถ้าตาม paper ของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ อี วี นะครับ ซึ่งคุณเล้งเนี่ยที่เป็น analyst เราก็เขียนเรื่องนี้นะ อันนี้เป็น episode ที่ สาม แล้วนะครับ ก็จะพูดเรื่อง อี วี มา สอง ครั้งละ ก็อาจจะไปไล่อ่าน paper เก่าได้นะครับ แต่ว่า paper ที่ สาม เนี่ย ก็จะมาคุยเรื่องของที่ว่าการเติบโตของรถไฟฟ้าในไทยเนี่ยมันก็เรียกว่ามามาเร็วกว่าที่คาดนิดนึงนะครับ ปัจจุบันนะครับในเดือนมกราเนี่ยเป็นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ของรถจดทะเบียนใหม่แล้ว ซึ่งปีก่อนหน้านี้จะอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองเราถือว่าเติบโตได้เร็วมาก อันนี้เราก็เลยมามองเรื่องผลกระทบกับการใช้ไฟฟ้าในประเทศนะครับ เมื่อมี อี วี เพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีการใช้ไฟฟ้าที่สูงขึ้น แล้วก็เราคาดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นประมาณ สาม ล้านกว่าคันเนี่ยในปี สองพันสามสิบ แล้วก็จะเข้าไปถึงประมาณ ยี่สิบห้า แล้วก็เกือบถึง สามสิบ ล้านคันเนี่ยในช่วงประมาณ สองพันสี่สิบห้า ซึ่งก็อีกอีกหลายปีอยู่นะครับ แต่ว่าแผนการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องมองยาวๆ เพราะว่าถ้าเกิดวันนั้นไฟฟ้ามันไม่พอเนี่ยสร้างโรงไฟฟ้ามันไม่ใช่เสร็จในวันสองวันนะครับอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่เรามาดูว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยไฟฟ้าในประเทศเนี่ยมันพอหรือเปล่านะครับ paper จะค่อนข้างยาวเลยนะครับ ซึ่งไงก็อาจจะต้องรบกวนนักลงทุนไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกัน แต่ว่าโดยสรุปเนี่ยเราก็ไปดูมาเนี่ยถ้าสมมติฐานเราคือทุกบ้านเนี่ยที่มีรถไฟฟ้า แล้วก็การใช้ไฟเหมือนเดิมเนี่ยเราก็ชาร์จไฟรถไฟฟ้าพร้อมกันเลยเนี่ย ก็จะทำให้ไฟสำรองในประเทศไทยเนี่ยจะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ เทียบกับการเติบโตของรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็มองแล้วจะอยู่ประมาณ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์และในปี สองพันสามสิบ ถ้าไม่มีไฟฟ้าเกิดขึ้นใหม่เลยเนี่ย เราจะไฟไม่พอนะครับ ถ้ามีการใช้รถไฟฟ้าเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็เลยมี scenario ขึ้นมาว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เราจำเป็นจะต้องมีการเพิ่มไฟฟ้านะครับ capacity ของไฟฟ้าเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเรามองในเรื่องของ maximum ที่ว่าสมมติ อี วี มันโตกว่าที่คาดไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะต้องมีไฟสำรองที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ capacity ที่เกิดมีอยู่ในปัจจุบัน อันนี้ก็เลยเรียกว่า <coughs> เป็นเป็นความท้าทายและกันในภาครัฐที่ว่าถ้าถ้ามองอย่างนี้แล้วเนี่ยต้องมีการวางแผนในเรื่องของการสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ renewable หรือว่าโรงไฟฟ้าที่สะอาดมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าแน่นอนคือไฟฟ้าที่ไม่พอเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงสำหรับ ประเทศนะครับนี่ก็เลยเป็นประเด็นที่เอามาคุยกันใน paper นี้นะครับแล้วก็ถ้ามองไปยาวๆเนี่ยตัวที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับในเรื่องหุ้นเนี่ยอันนี้มองไปไกลเป็นปี สองพันสามสิบ สองพันสี่สิบห้า นั่นเลยนะครับก็จะมีเราเชื่อว่า Gulf เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์เพราะว่าส่วนใหญ่ Gulf ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มีโอกาสได้รับพวกสัมปทานพวกอะไร contract เนี่ยค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เลยมองว่า Gulf ก็น่าจะเป็นตัวที่ โดดเด่นละกันนะครับเป้าหมายเราอยู่ที่สี่สิบสองบาทตอนนี้เรายังเป็นโฮอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามองยาวๆตัวนี้ก็น่าสนใจที่จะเก็บเป็นยาวๆอีกตัวก็คือ STECON นะครับ STEC เนี่ย เราเลือกตัวนี้มาจากกลุ่มผู้รับเหมาเนี่ยเพราะว่า STECON เขาจะมีประวัติในการสร้างโรงไฟฟ้าที่ที่ที่ดีกว่านะครับอันนี้ก็ถ้าโรงไฟฟ้าต้องมีการสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ STECON ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับเป้าหมายเราอยู่ที่เก้าบาทอันนี้ก็เป็นโฮเหมือนกันแต่อย่างที่เรียนก็คือ paper นี้จะเป็นลักษณะของการมองยาวๆไปนะครับงั้นก็โดยสรุปก็คือไฟฟ้าถ้าไม่มีการสร้างเพิ่มจะไม่พอนะครับตั้งแต่ปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไปต้องมีการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ capacity เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นโดยสรุปของ paper นี้นะครับแต่รายละเอียดเนี่ยเยอะมากแล้วน่าสนใจมากไงรบกวนนักลงทุนไปอ่านนะครับแล้วถ้าใครที่สนใจแล้วยังไม่ได้ paper อะไรก็อาจจะขอทาง ไอ ซี ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น paper ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในนั้นก็จะมีรูปให้ดูเป็น scenario นะครับว่าถ้าเกิดเป็นรถไฟฟ้าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์จดทะเบียนทั้งหมดจะเป็นยังไงซึ่งก็รายละเอียดก็อาจจะตามดูใน paper นะครับนี่ก็เป็นแผนต่างๆโอเค
แล้วก็ครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ทิสโก้เรานะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆ ต้องบอกต่อทุกวันจริงนะครับ ก็เป็นลูกค้า ทิสโก้เนี่ยได้รับสิทธิพิเศษนะครับ เทรดหุ้นนะครับผมก็รับ Smart Point คูณ สาม ไปเลย อนุพันธ์อันนี้คูณ สี่ แล้วก็ซื้อกองทุนรวมนะครับที่เราแนะนำอันนี้ก็ เอ่อ เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับผมอันนี้รับบัตรกำนัล Gift Voucher มูลค่า สองร้อย บาทไปเลย
ครับ แป๊บๆก็กลางเดือนแล้วนะครับยังไงรับรีบรับโปรโมชั่นกันเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ